ตื่นมาคุย
คุณยุ้ยรจนาเพชรกันหา อันนี้หลายท่านคงรู้จักกันดีเป็นอดีตซูเปอร์โมเดลระดับโลก
ครับ
ชีวิตเนี่ยนะคะพลิกผันกลายมาเป็นคนเร่ร่อน
โอ้ไม่อยากเชื่อเลย
แล้วก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวในสภาพที่เหมือนคนวิกลจริต วันนี้นะคะเธอคุณยุ้ยของเราเนี่ยกลายเป็นคนเร่ร่อนไม่มีบ้านอยู่ สติเลอะเลือนจำเรื่องราวชีวิตของตัวเองได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ต้องเล่าประวัติกันคร่าวๆหน่อย จริงๆแล้วคุณยุ้ยเนี่ยเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ
อ่ะ
18 ปัจจุบันเขาว่า 40โดยประมาณ
ครับครับ
อืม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 
นะฟังดูเหมือนเพิ่งผ่านไปนะมันรวดเร็วมากประกวด
ประกวดงานอะไรพี่
Supermodel of Thailand
ค่ะ อ๋อ
ปี 2537 นี่เห็นไหมหน้า
อ่า
อืม
เขาแปลกไง
ใช
อ่า
แล้วเขาก็สามารถที่จะคว้าตำแหน่งมาครองได้ในปีนั้นนะ
่
ครับ
รู้สึกจะเป็นปีแรกและมีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาทำงานกับเอเจนซี่ต่างๆนะคะมากมายโดยเฉพาะไปโกอินเตอร์เลยไปต่าง
อ่า
ค่ะ
ประเทศ เป็นนางแบบอาชีพที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ขึ้นปกนิตยสาร Vogue Asia เป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมแบรนด์ชาแนล
โอ้เห
อ่า
หลายท่านได้เห็นนี่ว่า
รอ
Allure รู้สึกจะ Allure
ไปว่า อร่อยอร่อย
เหรอเป็นพรี
ใช่ป่ะ
ใช่
เซนเตอร์เลยเหรอ
พรีเซนเตอร์เลย
โอ้โห
ใช่
เป็น Face of Chanel
ชาแนลไม่ธรรมดานะ
ผมจำได้เลย
แล้วก็
เออ
นางคงได้เงินเยอะนะตอนนั้นนะ
โหเยอะมาก
มากรวยมาก
เดินแบบนะคะ ไม่อยู่ในเมืองไทยค่ะ โกอินเตอร์เลยเดินแบบที่มิลาน ปารีส นิวยอร์ก ลอนดอนนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเอง ปีละ ฟังแล้วอย่าตกใจนะ
ไอ้เดี๋ยว
ปีละ
จำได้20 ล้าน
50 ไม่ใช่50
50
บาท 50 ล้านบาทต่อปี
โอ
50 ล้านบาทเราย้อน
้
ต่อปี
กลับไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว
โอ้
มันเยอะ
เท่า
โห
มากนะ
ไหร่วะ
เยอะมากเพราะว่าเวลาเป็นนางแบบชาแนลนี่ต้องมี
เยอะมาก
10 ล้าน up
โอ้โห
นะคะโห
อ๋อเหรอนางได้10 ล้านละ
ชีวิตสวยจริงๆจริงๆ
บาทนะ เออ
ชีวิตสวยหรูแต่มันมีแต่แล้วนะ ชีวิตต้องมาพลิก เพราะโทษจากยาเสพติด
โอ้
อืม
ได้ยินว่าช่วงที่อยู่นิวยอร์กอยู่มิลานเนี่ยติดยาเสพติดอย่างหนักนะคะจนเอเจนซี่ยกเลิกสัญญาจ้างทั้งหมด
คือแต่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะโทษทีพี่ตาขอแทรกหนึ่งแต่รู้ไหมครับว่าก่อนที่เธอจะหายไปเนี่ยเธอได้มาออกรายการเช้าดูวู้ดดี้ของเราด้วยอยากให้ทีมงานช่วยเอา footage ภาพที่เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์เธอนะ
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
อันนี้คือเมื่อไหร่อ่ะ
ถือว่าเป็นรายการสุดท้ายเมื่อปีแล้ว
อ๋อ
เอง ที่เรา
ปีที่แล้วเองเหรอ
2 ปีได้ไหม 2 ปีพี่ว่า2
เป็นรายการสุดท้ายไม่
ปี
น่า
2 ปีแหละ
เดี๋ยวทีมงานเช็ควันที่ก่อนแต่
อืม
ลองเช็ควันที่
ที่แน่ๆผมรู้แต่ว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่เธอสัมภาษณ์ออกทีวีก่อนที่จะเจอ
นางพูดรู้เรื่องไหม
ตอนนั้นเป็นไงคุณดี้ตอนนั้นเป็นไง
เบลอนิดหน่อย
เบลอแล้วนะ
อ่ะไปดูกัน หลายๆคนที่ติดตามข่าวคราวของยุ้ยก็คงจะทราบกันดีนะครับช่วงนั้นโอ้โหโด่งดังมากหลังจากนั้นก็มีช่วงเฟลช่วงหนึ่งกับชีวิต
ใช่ค่ะ
ท้อมากเลยและเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยก็กลับขึ้นมาใหม่เมื่อไม่นานนี้วู้ดดี้ได้ดูคนค้นคนทางโมเดิร์นไนน์เนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นตอนซึ่งชอบมากเพราะว่า แน่นอนเรารู้จักแขกรับเชิญอยู่แล้วนะแต่อยากจะรู้ว่าชีวิตของยุ้ยเป็นยังไงหลังจากที่เทปตอนนั้นออกอากาศไปเนี่ยก็มีเพื่อนๆซึ่งไม่ได้ติดต่อกันมายาวนานเนี่ยโทรเข้ามาใช่ไหมโทรมาคุยอะไรกับยุ้ยบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ก็แบบว่า หลายอย่างค่ะ
อ่า
ค่ะก็บอกว่าเออบางคนก็ส่งของมาให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ส่งของมาให้แล้วก็เออโทรมาแล้วแบบว่าคือ เป็นยังไง
ครับ
ชีวิตทำไมเราหายไปเป็นสงสารนะคะก็แบบ คือก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่าตอนนี้ที่เราตกไปในจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตดีกว่าตอนนี้มันดีขึ้นแล้ว
ค่ะ ดี
และปีที่ครึ่งปีที่ผ่านมามันดีขึ้นเรื่อยๆไหมฮะในแต่ละวัน
ดีขึ้นค่ะตั้งแต่ออกรายการคนค้นคนมารู้สึกว่าจะมีงานตลอดเลยค่ะค่ะ
ครับได้ข่าวว่าทาง Facebook นี่มีแฟนคลับเยอะมาก
เยอะค่ะ
เยอะมากเลยคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาโพสต์หรือว่ามาไลค์เราใน Facebook เนี่ยเขาจะเขียนข้อความหาเราว่าอะไรบ้างเอ่ยยุ้ย
ก็มีหลายอย่างสู้ๆให้กำลังใจอะไรต่างๆค่ะสู้ไปนะอย่าท้ออย่า
อ่า อ่า
ให้เป็นกำลังใจให้หลายๆโดนใจเยอะๆเยอะแยะมากเลยค่ะมีเยอะมากเลยค่ะคือแล้วก็ อย่างคุณโอนะคะที่เป็นหนึ่งในแฟนคลับของเราแล้วก็แบบว่าช่วยยุ้ยเขาจะพริ้นมาให้เป็นปึกๆๆเยอะมากเลยค่ะยุ้ยจะอ่านข้อความซึ่งแบบว่า
ครับ ครับ อ่า
เป็นอะไรที่ประทับใจมากค่ะค่ะก็คือ จะอาจจะเป็นแบบแอบปลื้มแล้วก็บางครั้งก็คือเก็บไว้
ครับ
เอาไว้เอาบอกทีหลัง
ครับเนี่ยนะ
ถ้ามีโอกาสค่ะ
นี่คือตัวอย่างที่ดีของคนซึ่งบอกว่าตัวเองนั้นคือเราล้มมาแล้วเราต้องลุกให้ได้นะครับงานเริ่มเข้ามาเรื่อยๆล่าสุดเนี่ยกำลังจะมีโครงการเล่นหนังแล้วก็มีตากล้องชาวอังกฤษซึ่งเคยรู้จักคุณเนี่ยปรากฏว่าเห็นผลงานของคุณพยายามจะติดต่อกลับมาใหม่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเขาพยายามหาเบอร์แล้วหาไม่เจอหรือว่าคุณหรือคิดว่าคุณออกจากวงการไปแล้วหรือยังไงฮะ
คือเขาหามานานแล้วค่ะแล้วก็เริ่มต้นเมื่อก่อนนี้ก็เป็นธรรมดาใช่ไหมคะคือตอนที่เรามีชื่อเสียงหรือว่าทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
คือเขาก็ยังอายุก็ยังน้อยอยู่
ครับ
เขาได้แฟนซึ่ง เป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าชื่นชมเออนะเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แล้วเสร็จแล้วพอเขาทำงานด้านเกี่ยวกับสารคดีต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนใจเขาจะหาเบอร์จนได้ค่ะแล้วก็ติดต่อที่นี่ก็จะทำโปรเจกต์ร่วมกันคือเกี่ยวกับสารคดีประมาณว่า
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ
ชาวตะวันตกมองชาวตะวันออกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็จะแบบติดตามไป
อ่า อ่า
ทำถ่ายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นโปรเจกต์หนึ่งค่ะ
2ปีที่แล้วครับประมาณ
นางก็ยังพูด
ปี
อืม
รู้เรื่องอยู่นะ
เหมือนจะรู้เรื่อง
ยังพูดรู้เรื่องนะยังพอพูดรู้
แต่ผมขอสารภาพว่าตอนนั้นที่สัมภาษณ์เธอเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยที่ห้องแต่งตัวยังรู้สึกว่า
<coughs>
เบลอๆเนาะ
ทำไมพูดแปลกๆเหมือนติดขัดติดขัดอ่ะติดยาดองติดยาดอง
เอาก็นางกินยาดองไง นางกินยาดอง
ดองอะไร
อืม
เอาก็ยาดองไอ้พวกเหล้าดองพวกอะไรอย่างนี้เนาะ
ยาดองพี่ครับ
กินเพื่ออะไรให้รักษาอ๋อกินให้มาไม่
ก็ให้เมา ให้เบลอให้หนีปัญหาให้หนีปัญหา
<coughs> แต่ว่า อ๋อแต่ว่าพี่สัมภาษณ์ก่อนวูดดี้
อืม
ครับ
สักประมาณเกือบ แถวๆนั้นอะไล่ๆกันแต่ผมก็ยังยาวนะตอนนั้นเขากลับมาแล้วเขาเปิดร้านเสริมสวยตอนนี้มีร้านเสริมสวยไหมตอนที่วูดดี้สัมภาษณ์
อ่า ครับ ไม่แน่ใจว่ามีร้านเสริมสวยหรือ
นางไม่น่าจะมี
เขากลับมาไม่เขาไม่มีตังค์เลยแล้วก็กลับมาประกอบอาชีพทำร้านเสริมสวยอยู่ในจังหวัดของ
เปล่าตอนนั้น
ไม่ใช่
อืม
ตัวเอง
คิดดูว่าคนเราเนาะชีวิตเหมือนฝันเนาะเหมือนฝันบัณฑิตสกุลเหมือนกันนะบางทีนะเนี่ยเอาจริงๆนะเนี่ย
อืม เออ
เหมือนหลับไปแล้วแบบว่าตัวเองตื่นมาแล้วมีเงินอยู่50กว่าล้านสมัยกันถ้า50ล้านถ้าเทียบถึงปัจจุบันนี้มันคงเป็นร้อยนะ
จริงๆพี่ว่ามันผิดหรือเปล่าวู้ดดี้พี่ว่ามันผิดเพราะว่าจากที่เขาไม่มีอะไรเลยนี่เราลอง
ยังไงครับ
โอ้
วิเคราะห์กันเล่นๆเขาไม่มีอะไรเลยเขาเป็นเด็กผู้หญิงชาวบ้านซึ่งอาจจะเรียนหนังสือน้อยแต่อยู่ดีชีวิตมันวบขึ้นมาเพราะการ
มีทุกอย่าง
อื
Thailand Supermodel วันนั้นแล้วปรากฏเขาไม่มีเขาอาจจะไม่มีผู้จัดการไม่มีโค้ชไม่มีอะไรเนี่ย
ม ไม่มีคนมาคอยชี้แนะ
พอ ใช้เขาเคยเล่าพี่ฟังนะโอ้โหอยู่นิวยอร์กนี่มันซื้อเสื้อแบรนด์ กินเหล้าทุกวันเที่ยวผับเที่ยวบาร์แล้วเรียกว่ามันมีสังคมอะ
เสพยาได้ตลอด
เสพยาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็หมดไง
มันหมดจริงๆเลยเหรอ
มันหมดแล้วมันก็แป้วไปเลยไงมัน
คือ
ตั้งรับตัวเองไม่ถูก
กลับมาแล้วก็ถือว่าลงอย่างหนักนะ
ลงอย่างแรง
ลงอย่างแรงแล้วก็นึกว่าจะกลับขึ้นมาได้ปรากฏล่าสุดเนี่ยก็คือไปอยู่กับทางคุณแม่แล้วก็พ่อเลี้ยง
boxing เขาเนาะ
แล้วก็มีปัญหาใช่ไหมที่ฟันที่ฟันหัก
ก็ใช่ไงกินยาดองแล้วไปตีไง
อ๋อเหรอ
ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพอยู่กับพี่
เออ
ฮ่าฮ่า
น้องนี่แหละแต่ปรากฏว่าล่าสุดคือยังไงนะครับคุณยุ้ยอยู่ใน
ทุกวันเนี้ย
ล่าสุดนะคะคุณยุ้ยอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเพราะว่าหากอยู่ข้างนอกอาจจะเกิดอันตรายได้อันตรายต่อตัวเองและคนรอบข้างนะคะทางคุณปวีณาหงสกุลนะคะได้เข้าเยี่ยมและประสานขอดูแลให้ความช่วยเหลือเรียบร้อยไปแล้วนะคะแล้วก็รอประสานกับครอบครัวของคุณยุ้ยว่าจะรับไปดูแลที่บ้านหรือไม่พร้อมถ้าไม่พร้อมก็จะจัดหาที่อยู่ให้หากทางครอบครัวไม่พร้อมที่จะดูแล
ครับ ครับ ครับ
ในอนาคตเนี่ยนะคะเรียกว่าจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้หรือไม่อันนี้เป็นหน้าที่ของแพทย์นะคะ
เมื่อเช้านี้พอทราบเรื่องนี้คุยกับพี่ตั๊กในห้องแต่งตัวกับหมอรายการว่าพี่เห็นไหมว่าคนเราเนี่ยใช่ไหม มันถึงจุดสูงสุดได้เนี่ย
จริง
แล้วมันก็สามารถจะพลิกได้เลย
มันเร็วมากเลยนะ
ถ้าไม่มีสตินะ
เร็วมาก
ถ้าไม่มีสติวู้ดดี้พูดถูกว่าทุกอย่างอยู่ที่สติพี่จะพูดอยู่เสมอนะคะว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้เราไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนานี่แบบนี้แต่เลือกที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีสติและ
ครับ
ๆคนเราก็เหมือนกับถูกหวยอะเนาะ
ดีได้ ใช่ต้องตั้งรับให้ได้
จริงๆนะเหมือนบางคนถูกหวยไม่รู้ว่าฟังข่าวนี้แล้วเศร้าอ่ะ
ใช้หมด
เนาะ
ถูกหวยแล้วก็ใช้หมด
มันเศร้าอ่ะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอติดยาครั้งหนึ่งเธอกลับมาดีแต่นี่กลับไปใหม่ถามว่าการกลับไปใหม่ผมมีความรู้สึกว่าบางทีกดดันเยอะแล้วสามารถหลอกตัวเองได้ว่าชีวิตฉันดีขึ้นแล้วฉันมีกิจการแล้วฉันโอเคแล้วแต่พอวันไหนที่มันเฟลขึ้นมา
เราเลิกได้มาก เหรอ แล้วก็
มันจะกลับไปหมดเลยไปเสพไปดื่ม
กลับใหม่ อ๋อเพื่ออะไรเพื่อทำร้ายตัวเองว่าเพื่อลืม
ไป เพื่อให้ตัวเองลืมนะจุด
เนาะ
ไม่มั้ง
ถามนี่ดีกว่าเคยติดมาก่อน
เหรอ
ก็ไม่
อ่ะจริงๆ
อ้าวเหรอเคยเป็น
มันก็
มันเป็นการหน
ไงล่ะ
แต่คนละแบบ
ีจากโลกความเป็นจริงหรือว่า
มันติดใจมันสนุกอย่างฉัน
อ่
อ้าว
มันคนละเคสคือนั้นมี
า
เอาเรื่องจริงเหรอเนี่ย
อันนี้เอาจริงคือตอนนั้นพ่อมีเงินเยอะนึกออกป่ะ
อ๋อ
เราก็เอาพ่อมันคนละเคสอะเนาะไอ้อย่างนี้คือ
อืม
เคสนี้อาจจะเพราะเครียดอยากจะหลุดพ้นจากปัญหาที่เจออยู่ทุกวันซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าทางออกแบบนี้ผิดโดยเด็ดขาดเลยอย่าคิดหนีปัญหาปัญหามีไว้ให้แก้นี่ก็คือการหนีจากปัญหาไปเรื่อยๆ
โอ้
เวลาเครียดทำอะไรรู้ไหม ขัดบ้าน ล้างห้องน้ำ
ไม่ใช่หรอกพี่ตั๊ก
เฮ้ยพี่ทำอย่างนี้จริงนะถูห้อง
ไม่ใช่อย่างเราคงยังไม่ยัง
รีดเสื้อธัญญาหายเลย
เราคงยังพูดตรงนั้นไม่ได้เพราะอะไรมาเรายังไม่เคยตกถึงขนาดนั้นแต่คนเราเคยเช้าขึ้นมาอยากจะซื้อเสื้อตัวละแสนสองแสนก็ซื้อได้วันหนึ่งเดี๋ยวไปตกเย็นเดี๋ยวก็ได้เงินพวกเราทำงานกันเขานางก็ทำงานหลักแสนอาจจะไปปาร์ตี้วันหนึ่งชีวิตมันเปลี่ยนไปแบบว่า
อ๋อ
อืม
หักด้ามเลยนะ
อืม
ไม่ใช่ค่อยๆลงนะชีวิตเปลี่ยนแบบหักเลยนะ
เห็นบอกว่าอันนี้จริงแท้แค่ไหนนะบอกว่าส่งเงินมาตอนที่ทำงานก็ไม่ได้ใช้ซะจนเกลี้ยง
อืม
ส่งเงินมาให้แม่นะคะอันนี้ถ้าไม่ถูกแย้งได้
เออเออทำ เออเออ
ค่ะ
ส่งเงินมาให้แม่ซื้อบ้าน
เออเออ
อืม
แล้วปัจจุบันแม่ก็ขายไป แล้วเงินไปไหนไม่รู้แล้วก็ซื้อที่ที่ก็เป็นชื่อของพี่ชายเพราะงั้นอาจจะเครียดเรื่องนี้หรือเปล่า
แสดงว่าตอนนี้ก็ไม่เหลือ
ครับ
ชีวิตเหมือนอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ว่ามันไม่เหลือ
ค่ะก็เป็นว่าเราช่วยกันให้กำลังใจนะเอาใจช่วยให้หาย
นะคะ เอาใจ ช่วยนะคะคุณยุ้ยเอาใจช่วยจริงๆนะคะเพราะเคยสัมภาษณ์ก็เห็นใจนะเราเอาใจ
เร็วๆนะคะ
ให้กำลังใจ
ค่ะ
ช่วยคุณยุ้ยนะคะ
ยุ้ยเยอะยุ้ย
ค่ะ
นี่แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะเอาตรงๆอย่าหาว่าปากหมานะ
เยอะอ่ะ ยังไง
ไม่รับรู้อะไรไปเลยดีกว่าว่ะ
ใครคุณหรือเขา
ทำไงอ่ะ
หมายถึงสมมติฉันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ใครไม่รับรู้
คือแบบว่าไม่ต้องดีแล้วล่ะที่เขาจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเขาคงจำได้เป็นครั้งครั้งมั้ง
ไม่เขาบอกว่านางบอกนางเบลอๆไปแล้วคือแบบลืมเรื่องราวในอดีตก็ดีไป
อ๋อ
แต่ก็
ก็ดีอ่ะ
ยาดองมันทำให้เบลอขนาดนั้นใช่เหรอ
ก็ไม่รู้ยาดองอย่างเดียวหรือเปล่ากาวล่ะ
อ๋อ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 
นึกออกหรือเปล่า ก็เรา
ก็
อ่ะ
ก็ไม่รู้ไง
ขอให้หายขอให้หายดี
ขอให้หายนะ
sniff
กว่านะ
คุณปวีณาช่วย
glue
ค่ะ
หน่อย
sniff glue
บางทีไม่ต้องไม่รู้ใครจะบอกให้หายคือหายไปให้นางมาเครียดอีกเหรอไม่ต้องรับรู้อะไรมันไปแล้วก็ดีเหมือนกันอ่ะ
อ่ะ
อันนี้ก็สุดโต่งแต่อีกด้านหนึ่ง
อันนี้ความคิด
ตื่นมาคุย